สวัสดีนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้ก่อนเลยนะ อันนี้ก็คือชวนไปดูคลิปล่าสุดนะทุกคนที่ช่อง คุณเขารีขึ้นมานะทุกคน แล้วคือน่ารักมาก แล้วนิกกี้มีถ่ายซุปตาพาตะลุยนะทุกคน แขกรับเชิญคืออาร์ตพศุตม์ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการถ่ายทำนะทุกคน ว่ามีอะไรบ้าง
แต่ถ้าขึ้นแบบเท่ๆ
มึงออนรายการออนตอนไหนนะ
ไปเลยขึ้นเพื่อนเราเปลี่ยนตัวไปเลย
เนี่ย
ยกมือปึ๊บเฮ้ยขาอย่า
หัวหน้า
ถ้าเกิดพี่ขายหมูกรอบพี่ขายดีอย่างเงี้ยผมแบบมาทำแบบนายน้อยหมูกรอบเนี่ยพี่
ได้เลยยินดี
งอนไม่งอน
ยินดียินดี
ส่วนตอนเย็นนะ คุณเขาไปงานแต่งงานของเพื่อนนะทุกคน เพื่อนบับนั่นเอง
โยนเลย
ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ขอได้ไหม เป็นคนที่เธอ รัก ที่มันจะท้อใจ ถอดไปแล้วไม่คิดจะสวนดูมาแต่ทันใดที่จะกอดฉันไว้เส้นทางต่อไปจะหนักแค่ไหนก็บอกมารักกันเธอในวันไหน เดินต่อไปด้วยหัวใจ เดินต่อไปจ้า
ส่วนอันนี้นะก็คือคุณเขารีวิว เป็นขนมที่ได้มาจากแลมโบนะทุกคน
ดูนะครับแลมโบนะครับ นอกจากจะมีรถนะครับ จะมีขนมอีกด้วยนะครับ ส่งมานะครับ นี่กล่องแบบนี้นะครับ ดูคาร์บอน โห เป็นคาร์บอน แกะไงวะ แกะไงวะ นี่ วู้ คาร์บอน แกะไง วิธีการแกะคือเอาออกก่อน จากเรเดโซมอเตอร์นะครับส่งมาให้นะครับฟึบโหดูโอ้ยเท่เลยอะ
ได้
ดูเปิด วิธีการเปิดฟึบ นี่ โหกล่องเท่มาก สุดยอด ดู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  แกะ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  ดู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  โอ้เป็นเค้กประจัน นี่นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้สี อันนี้สีโอ้เป็นล้อแม็กสี่ล้อ ล้อแม็กล้อแม็ก ล้อแม็กสี่ล้อ ดู detail กล่องเขียนลัมโบกินี่ด้วย ยังหรู
ใช่พี่ลายกล่องสวยมาก
นะ ลายกล่องสวยมากลายกล่องเป็นแบบเหมือนแบบคาร์บอนอ่ะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ขอบคุณเรเนโซมอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ ขนมนะครับแค่ไปจองรถนะครับ ล้านสองนะครับ
ทานสองโอ้โห
เขาก็จะส่งขนมมาให้นะครับดูแลดีมากนะครับโอ้โหดูนะครับเป็นอันนี้เป็น mooncake คัสตาร์ดนะครับ อันนี้เป็นทุเรียน อันนี้เป็น มอคค่า เคลื่อนลองกินดูเคลื่อนกินทุเรียนไหม
ไม่กินนะพี่
โลตัสเป็นแบบกินอะไรก่อน ล้อแรกน่าจะอร่อยสุดนะ
ใช่
หรือคัสตาร์ดดีกว่า
คัสตาร์ด
ดู อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมพี่
ร้านเกียรติรู้ปะ กูชิมให้
ได้ ได้
ชิมดูกูไข่แดงกูไม่ให้นะ
<laughs> ได้
ขอไข่แดง ขอบคุณนะครับ เรเดโซมอเตอร์นะครับ ใครอยากได้ไปจอง Lamborghini ซะ แค่1.2 ล้านเอง
อร่อยอร่อย
ได้ขนมเค้กแล้ว4ก้อน
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย